คำถาม Q แอนด์ เอ จากมนุษย์เงินเดือนนะครับ ถามพี่เบนมาว่าเคยตกงานนานสุดกี่เดือนกี่ปีกันบ้างคะ และระหว่างนั้นทำอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ มาฟังคำตอบดีๆจากพี่เบนกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าตกงานเนี่ยมันรวมถึงกรณีอะไรกันบ้างนะครับ ตกงานอาจจะหมายถึงว่าโดนเชิญออก หรือว่าบริษัทปิดตัว หรือว่าอาจจะลาออกมาเองก็ได้นั่นเองนะครับ ก็คือตกงานก็คือไม่มีงานทำนั่นเองนะครับ ซึ่งปกตินะครับส่วนใหญ่นะก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ คนจะตกงานนะครับอยู่ระหว่างที่ หนึ่งถึงสอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ แล้วก็หางานใหม่ได้แล้วสมัครงานใหม่ได้นั่นเองนะครับ แต่สถานการณ์ช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า นะครับอาจจะตกงานกันมากไปถึง หก เดือน หรือเกิน หนึ่ง ปีนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าใครนะครับที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วตกงานไม่มีงานทำช่วงนี้นะครับ พี่เบนขอใช้คำว่าว่างงานแล้วกันนะครับ ควรทำอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ การหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ต้องหาความรู้ในการสมัครงาน แล้วก็หางานให้ตรงกับตลาดงานช่วงนี้ที่เปิดอยู่นั่นเองนะครับ การหาความรู้ในการสมัครงานไม่ว่าจะการเขียนเรซูเม่นะครับ หรือว่าการสัมภาษณ์งานนะครับที่จะต้องแข่งขันกับคนที่สมัครงานมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ความรู้เหล่านี้เนี่ยจะต้องหาให้แบบเต็มที่เลยนะครับ และมากไปกว่านั้นเนี่ยเราจะต้องหาความรู้ในอุตสาหกรรมเราเพิ่มเติมนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ มากมายนะครับ หรือมี skill อะไรใหม่ๆที่เราอยากจะเพิ่มเติมในโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ หาความรู้เพิ่มเติมใส่ไปในโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็สมัครงานให้ถูกต้องนั่นเองครับสองนะครับคือการวางแผน career goal ของตัวเองให้ชัดเจนนั่นเองนะครับไหนๆเราว่างงานแล้วนะครับ เรามีเวลาว่างเยอะแน่นอนนะครับ มาทบทวนตัวเองกันนิดนึงนะครับว่าเราอยากทำอะไรกันจริงๆนะครับก้าว step ก้าวต่อไปให้มั่นคงนะครับ หลายๆคนนะครับหา career plan goal ตัวเองไม่เจอนะครับ มันจะมีแบบทดสอบต่างๆ มากมายนะครับในการ dig down เราลงไปนะครับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราถนัดอะไรเราชอบอะไร ความสุขของเราคืออะไร ความสุขของเราอาจจะเป็นเรื่องเงินเดือนที่เยอะ ความสุขของเราอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงาน หรือเนื้องานที่เราอยากทำหรือสภาพแวดล้อมที่เราอยากทำนะครับ เราจะต้อง dig down เข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ ให้เจอให้ได้นะครับว่า career plan ของเราคืออะไร personal plan goal ของเราคืออะไรนะครับ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากไปฝึกนะครับ ลองไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ hunterb ดอท คอม ดูนะครับ และ สาม สุดท้ายนะครับคือการเติมความสุขให้ตัวเองนั่นเองนะครับไหนๆเราว่างงานแล้วนะครับอย่าลืมเติมความสุขให้ตัวเองนะครับมีงานอดิเรกอะไรเพิ่มเติมนะครับมีอะไรที่เราอยากทำนะครับอย่าลืมนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องงานอย่างเดียวนะครับไหนจะมีเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เต็มที่แล้วก็อย่าลืมให้ความสุขให้ตัวเองด้วยนะครับเราจะได้มีความสุขทั้งกาย ความสุขทั้งใจ แล้วก็จะพร้อมที่จะทำงานงานใหม่ที่เราอยากทำนั่นเองนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับที่ว่างงานได้งานในเร็ววันนะครับพี่เบนเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผม